ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวทุกท่านนะผม เออนี่ครับมาลุยนาสิบกว่าไร่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปสองอุ้มแล้วนะครับ อยู่กับสักสักพัฒนาเคม อะไรเนี่ย ห้าเจ็ดเหรอ ข้าวหอมพวงเบอร์ยี่สิบประมาณ กี่วันก็ไม่แน่ใจครับเจ้าของนาไม่แน่ใจอะ ไหลดีครับ ไหลดีครับไหลดี ดูพาไปดูหลังคาครับ นี่ครับ สวนสองรอบประเต็มครับ ไหลดีไหลดี คราวนี้ก็ เมื่อวานนี้นะหนองลีเรา มาเหนือเราครับตรงนู้นนะฮะเกี่ยวไปแล้วนะครับได้สิบสองเกียนนะครับสิบไร่ ที่นาเหนือครับ มันก็จะมีพวกโน้ตตรง วนวนนู้นครับ แต่นานี้เขาช็อกเดียวครับ มันลองแทนลุงเก่ง เหลืองสวยครับ ครับ เข้ามาแล้วหมูแล้วครับ อ่าเจอเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ ดูรถเกี่ยวเลย นี่ครับนี่สุดปรับหนึ่งจุดศูนย์เลนเอเลนหนึ่งจุดศูนย์ พีศูนย์จุดหกนี่ครับสวยครับวงละ สวยครับ ข้าวสวยนะครับ แล้วก็เนี่ย เรื่องห้อยจัง ห้อยดีมากเลย เม็ดแข็งเม็ดเล็กเม็ดเล็กนะครับเม็ดจะเล็ก ราคาดีครับ ราคาดีแน่นอนนี้ แห้งโดยข้าวหอมพวงครับ ตอนนี้มันต้องการหอมพวงกันครับ ตลาดมันขาดนะ อันนี้ก็มาแทนลองแทนลุงเก่ง เก่งเขาเป็นนะเขาไปไปอีกนานนะครับอันนี้ของ เก่ง ข้าวนี้ คราวที่แล้วอ่ะที่คราวแรกจะไม่ค่อยซื้อกันจะไปซื้อเม็ดยาวแต่ตอนนี้พอทำเม็ดยาวกันก็ไปซื้อหอมพวงอย่างนี้ครับ <laughs> มันยังไงก็ไม่รู้นะครับ เงียบ เม็ด ไอ้ตัวบัง เม็ด เม็ดสีก็จะสวยครับ นะ สองอุ้งละ เต็มเต็ม สอง เออฝั่งนี้ยังไม่โดน ยังไม่โดนรูเลย น่าจะอุ้มแล้วใส่รู เอามาตอนนี้อ่ะนี่ ค่อนข้างดีครับผมว่าใช้ได้นะไม่ไม่แย่เลยครับ ไม่ต่างจากเมื่อวานนี้ครับของลุงนะ ที่ไทยเจริญเกี่ยวอ่ะ ที่นา ไอ้ตรง เจ็ดไร่ครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่นู้นสี่หนึ่งครับ อันนี้ก็ได้ดีพอกันเหมือนกันนะ แต่นี้แค่มันยังไม่หมด ใกล้ๆโมงใกล้ๆโมงนะครับ ไปเจอกัน ผมแยกแยกคลิปนะอีกคลิปนึงก็จะไปถ่ายรถสิบล้อรถเกี่ยว ยังไม่ถ่ายรวงข้าวครับ ครับ ที่สามครับ เนี่ย อ๋อ เค เอ็ม ห้าสอง นะครับ ห้าสองครับ อืม ก็แห้งครับ ก็โอเคแห้งครับเสียครับเออสำหรับขอสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เออฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ